ก็โทรศัพท์ให้กำลังใจเขาทรายนะครับ แล้วก็ตักเตือนว่าอย่าประมาทด้วยเอาละครับยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วขอเชิญคุณวิเชียรนิริกานนท์ครับ
ขอบคุณครับ ยกที่หนึ่ง เราจะไปดูถูกนักมวยปานามาผู้ท้าชิงไม่ได้ง่ายๆนะครับ ในสนามนี่ก็ร้องกันว่าหมูหมู แต่หมูวันนี้อาจจะมีเขี้ยวตันเข้ามาบ้างก็ได้ ตอนนี้ทั้งคู่ยังคุมเชิงกันอยู่ ไม่กล้าที่จะปล่อยหมัดซ้ายหรือขวาออกไปอย่างผลีผลาม ผู้ท้าชิงเอาแล้วเริ่มเป็นฝ่ายบุกแล้ว ปล่อยหมัดซ้ายตรงก็ไปทิ้งแล้ว หมัดซ้ายตรงของมอนเซอรัสที่ขึ้นชื่อลือชาว่าหนักเอาการ เคยชกเอาโอเรโน นั่งนับมาแล้ว แล้วก็ชนะคะแนนโอเรโนไป ผู้ท้าชิงคนนี้คือมอนเซอรัสนี่ เราจะดูถูกเขาไม่ได้ทีเดียวเห็นรูปร่างกระหยองแหยงอย่างนี้แต่ว่าชกไวมากชกซ้ายไปแล้ว Khaosai ยังจับเป้าไม่ค่อยถูก เพราะว่ามอนเซอรัสมาเร็วเหลือเกิน Khaosai พยายามจะคลุกเข้าวงในไว้ พยายามจะชกลำตัวแต่ว่ายังเข้าไม่ถึง จับกลายว่ามอนเซอรัสเป็นฝ่ายชกทั้งหมัดฮุกหมัดซ้ายตรงมอนเซอรัสเป็นฝ่ายแจกจ่ายเป็นการใหญ่ทีเดียว Khaosai ตอนนี้เป็นฝ่ายรับแล้วมอนเซอรัสลุยเต็มที่ทั้งซ้ายทั้งขวาซ้ายไปที่ปลายคาง Khaosai เขาตัวแต่ก็ไปโดนชกโดนเข้ามอนเซอรัสเนี่ยพยายาม มอนเซอรัสคอยยับอยู่ ศักดิ์ศรีแชมป์โลกกับรองแชมป์โลกมันอยู่ใกล้ๆกัน โดนยับกวนตามใบหน้าอยู่เรื่อย Khaosai เอ็ดการ์มอนเซอรัสนี่คอยยับขวากวนไว้เรื่อยๆแล้วก็ต่อยซ้ายตรงเข้าไป เอ็ดการ์เดินหน้าเข้าไป Khaosai นี่ยังคลำไม่ค่อยถูก โดนเข้าไปทีแล้วเอ็ดการ์มอนเซอรัสโดนหมัดฮุก Khaosai เข้าหมัดซ้ายที่ลำตัว Khaosai ยังโยกไปโยกมาอยู่ยังคุมเชิงไว้ก่อน ผ่านไปหนึ่งยกแล้วนะครับยกนี้ยกสองแล้ว ยกที่สองเริ่มขึ้น เอ็ดการ์มอนเซอรัสยังดูท่าทีไปอีก อยากจะรู้ว่า Khaosai มันหนักจริงหรือเปล่า เอ็ดการ์มอนเซอรัสเนี่ยเก่งซ้ายไว้เลยฮุกขวาเข้ามาทีนึง ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าฝ่ายผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายบุกซะแล้ว เอ็ดการ์พยายามฮุกลำตัวอยู่เรื่อย Khaosai ก็เป็นเป้านิ่งให้เอ็ดการ์ต่อยลำตัว ลงลำตัวอย่างเดียวเอ็ดการ์มอนเซอรัสผู้ท้าชิง พยายามชกลำตัว Khaosai ไว้ นานๆ Khaosai จะตอบโต้หนักเข้าไปที เอ็ดการ์มอนเซอรัสไม่กลัวศักดิ์ศรีแชมป์โลกบุกเข้าไป ต่อยทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตเลย ไม่กลัวเหมือนกัน เอ็ดการ์มอนเซอรัสต้องการจะมาแก้แค้นเพื่อนร่วมชาติของเขาที่เคยมาพ่าย Khaosai ไว้ Khaosai โต้ด้วยหมัดซ้ายแต่ว่าเฉียดไป Khaosai ยังชกไม่ค่อยตรงเป้านะ แล้วก็ชกช้ากว่าเอ็ดการ์มอนเซอรัสด้วย ตอนนี้ Khaosai เป็นฝ่ายถอยอยู่เรื่อยๆเอ็ดการ์ต่อยซ้ายตรงโดนหน้า Khaosai อย่างจัง เอ็ดการ์มอนเซอรัสถูกหมัดฮุกขวาของ Khaosai ที่ลำตัวทีนึง มอนเซอรัสต่อยซ้ายเข้าไปอีกแล้วโดนหน้า Khaosai เข้า โดนปลายคางเลย Khaosai โดนปลายคางไปสองหมัดแล้วเอ็ดการ์บุกเข้าไปมอนเซอรัสบุกเข้าไปอีก มอนเซอรัสต่อยซ้ายขวาโดนซ้ายขมับแล้ว เอ็ดการ์ต่อยเพลินโดนหมัดของ Khaosai หมัดซ้าย โดนที่ลำตัวสุดเข้าไปเลย โดนทั้งหน้าทั้งลำตัว โดนให้หมัดหนึ่งแล้ว Khaosai Khaosai ชกเข้าไป ถูกที่หน้าของเอ็ดการ์มอนเซอรัส กรรมการนับแล้ว กรรมการให้ชกต่อไป ลงไปสองทีแล้วนะครับ Khaosai ลุยเลยตอนนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา เอ็ดการ์พยายามตอบโต้โดนหมัดขวาซ้ายคดีปลายคางหงายผึ่งไปแล้ว กรรมการก็ จับให้แพ้เทคนิคไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมีการ นอกนึกรอกันต่อไปแล้วคืนนี้ชกกันต่อไปไม่ไหวแน่ ตอนนี้เอ็ดการ์มอนเซอรัส นั่งพี่เลี้ยงมาคลำทางป้อยไปเลยบนเวทีคราวนี้ก็วุ่นวายกันหน่อยละเพราะว่า จะต้อง มีการถ่ายรูปกับการใหญ่ ขอเชิญพบกับคุณจักรพันธ์สักครู่นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับหมัดซ้ายหมัดนี้แหละครับหมัดฮุกซ้ายของ Khaosai Galaxy เข้าปลายคางของมอนเซอรัสนะครับถึงกับล้มลงไปในครั้งแรกของยกที่สอง กรรมการก็ปราดเข้าไปนับนะครับจากภาพรีเพลย์ท่านผู้ชมได้ชม มีหมัดซ้ายหมัดแรกนะครับ ครับก็เป็นอันว่า Khaosai Galaxy ของเรายังคง รักษามงกุฎเอาไว้ได้นะครับ ครับหลังจากกรรมการให้ชกต่อไปเขาทรายก็ ฮุกซ้ายเข้าไปที่บริเวณปลายคางของมอนเซอรัสอีกหมัดหนึ่งนะครับส่งให้มอนเซอรัสล้มลงไปเป็นครั้งที่สองในยกที่สอง
สองไม่ใช่อันดับสองเหรอเนี่ย ฮะ ไม่รู้ก็บอกอันดับสอง
ครับมาดูกันอีกหมัดหนึ่งนะครับหมัดของเขาทราย พยายามหลบเหลือเกินเหมือนกันนะครับเอ็ดการ์มอนเซอรัสเพราะหมัดของเขาทรายนั้นหนักจริงๆ
มันอยู่ว่าต่อสองหนึ่ง
เขาทรายได้ท่าแล้วครับต้อนมอนเซอรัสเข้าไปติดมุม แล้วก็ระดมหมัดซ้ายขวาเข้าที่บริเวณลำตัวของมอนเซอรัส มอนเซอรัสก็พยายามปิดป้อง แล้วก็พยายามโต้ตอบแต่ไม่ถนัดนักเพราะว่ามึนนี่แหละครับ หมัดนี้อีกหมัดหนึ่งนะครับต่อยให้มอนเซอรัสล้มลงไปแล้วก็กรรมการชี้ขาดให้ Khaosai Galaxy ชนะด้วยเวลาสองนาทีสี่สิบสองวินาทีนะครับของยกที่สองนี่เองสองนาทีสี่สิบสองวินาทีครับท่านผู้ชมใช้เวลา